สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจุนพันล้านขอแนะนำตะกรุดข้อมือเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ มี3รุ่น3แบบ ที่แท้และทันหลวงพ่อเปิ่นท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ นี่คือชุดแรกแบบที่1ตะกรุดข้อมือเสือคู่ปี 2543 รุ่นเมตตามหาอำนาจคุ้มภัย ที่แท้และทันหลวงพ่อเสือที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ เพราะว่ามีเสือคู่แบบที่หนึ่งนี้จะหันหน้าไปทางเดียวกันนะครับ แท้และทันหลวงพ่อเปิ่นท่านได้ปลุกเสกอย่างแน่นอนครับ เพราะเป็นรุ่นปี 2543 ที่มีการจัดสร้างจากวัดบางพระนะครับ เป็นตะกรุดข้อมือเสือที่ปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้วนะครับ แต่ว่าทางวัดก็มีการจัดสร้างขึ้นแทบทุกปีนะครับ แต่ไม่ทันหลวงพ่อเปิ่นท่านได้ปลุกเสกเอาไว้เท่านั้นเองครับ และตะกรุดข้อมือเสือคู่ปี 43 นี้ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ จะมีการต่อโค้ดไว้ด้านล่างของเสือทุกองค์นะครับ และมีอักขระเลขยันต์ชัดเจนทั้งหมดนะครับ และเรามาดูอันที่สองกันนะครับ นี่คือเสือเมตตามหาอำนาจคุ้มภัย เป็นตะกรุดข้อมือเสือเดี่ยว จะมีขนาดใหญ่กว่าทุกรุ่นที่มีการจัดสร้างมานะครับ นี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2543 รุ่นเมตตามหาอำนาจคุ้มภัย เป็นตะกรุดข้อมือเสือเดี่ยว ที่สร้างขึ้นที่วัดบางพระแท้และทันหลวงพ่อเปิ่นท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ ขนาดพอดีกับข้อมือและน่าใช้อย่างยิ่งนะครับสำหรับเสือรุ่นนี้นะครับ และมีรายละเอียดชัดเจนนะครับ ให้สังเกตตรงลวดลายของเส้นขนนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระไว้ชัดเจน และเราสามารถสังเกตได้นะครับว่ารุ่นนี้รายละเอียดเขามีตรงเล็บหรือนิ้วด้านนี้ของเสือนะครับ ชัดเจนกว่าทุกรุ่นนะครับเรามาดูด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ สังเกตกันให้ดีๆว่าเป็นรุ่นนี้แล้วเขาจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ เรื่องเล็บและก็ลวดลายตรงขนของเสือจะมีความชัดเจนกว่าทุกรุ่นที่สร้างมารุ่นหลังๆนะครับ และอักขระเลขยันต์ก็ชัดเจนนะครับ ตะกรุดข้อมือเสือเดี่ยวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมใช้พกติดตัวนะครับ ถือว่าเป็นของที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้และน่าบูชาอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเป็นของดีที่หลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระได้ปลุกเสกและจัดสร้างขึ้นในปี 2543 และปัจจุบันทางวัดบางพระก็มีการจัดสร้างขึ้นแทบทุกปีนะครับ เพื่อ ให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือศรัทธาญาติโยมที่มาเช่ามาบูชาได้มาเช่าบูชาที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมาแทบทุกปีนะครับ และนี่คือด้านหน้าของตะกรุดเสือเดี่ยวปี 43 รุ่นเมตตามหาอำนาจคุ้มภัยที่มีเอกลักษณ์อันชัดเจนและโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ เช่นที่เราเห็นกันนี่นะครับ สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่ง และนี่คืออักขระเลขยันต์ที่อยู่ด้านล่างของตะกรุดข้อมือเสือเดี่ยวนี้นะครับ อักขระเลขยันต์ที่มีความชัดเจนและคมชัดลึกอย่างยิ่งนะครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถตามหาตามเก็บกันได้นะครับ นี่คือรุ่นปี 43 นะครับ และเรามาดูอันดับที่ 3 กันนะครับ นี่คือพญาเสือมหาอำนาจจิ๋ววัดบางพระ ศักดิ์สิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อปี 2535 เป็นรุ่นที่ปัจจุบันนี้ตามหาตามเก็บได้ยากขึ้นแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นเสือมหาอำนาจจิ๋วแท้และทันหลวงพ่อเปิ่นได้ปลุกเสกอย่างแน่นอนครับ สร้างเมื่อปี 2535 จะมีอักขระเลขยันต์เต็มตัวเสือเลยนะครับ เสือรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของสายตรงหรือลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายตรงนะครับ มักจะเก็บและสะสมกันไม่ต่ำกว่า 10 ตัวขึ้นไปหรือมากกว่านั้น บางท่านบางคนมีเกือบ100ตัวก็มีนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บและน่าสนใจอย่างยิ่ง ดังนั้นท่านไหนที่เจอก็เก็บกันไว้ให้ดีๆนะครับ รุ่นนี้อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะมีราคาแพงและแรงเหมือนเสือมหาอำนาจที่ลูกศิษย์ลูกหาสายตรงเขาเล่นกันหลัก 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ และเสือรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ต่อไปในอนาคตต้องมีราคาแพงขึ้นอย่างแน่นอนครับเสือมหาอำนาจรุ่นนี้จะมีหูในตัวนะครับ แล้วก็ห่วงเชื่อมที่ติดมากับเสือตัวนี้นะครับ ด้านหลังเราก็ดูกันให้ดีๆนะครับ จะมีตัวหนังสือติดมาที่เขียนคำว่าหลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโณ แห่งวัดบางพระ จะเขียนคำว่าพญาเสือมหาอำนาจ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีเลข 35 ต่อมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นปีที่สร้างเสือรุ่นนี้นะครับนั้นเสือรุ่นนี้แท้และทันหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระได้ปลุกเสกเอาไว้อย่างแน่นอนครับนี่คือพญาเสือมหาอำนาจจิ๋วแห่งวัดบางพระ ศักดิ์สิทธิ์ปี 35 ท่านไหนที่มีก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ ก็เป็นของดีที่ล้ำค่าอีกอันหนึ่งที่มีพุทธคุณสูงที่หลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโณ หรือพระอุดมประชานาถท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ สมญานามของหลวงพ่อเปิ่น เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งไทยและเทศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลที่หลวงพ่อเปิ่น ท่านได้สร้างเอาไว้ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านได้ปลุกเสกก็มีพุทธคุณเดียวกันแทบทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลใดๆก็ตามนะครับ นี่คือสามพญาเสือที่ผมเอามาเป็นองค์ครูในคลิปนี้ และผมก็ได้ modify เอาไว้ใช้งานเองนะครับ ที่พกติดตัวทุกวัน พลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอบารมีหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระปกปักรักษาทุกท่านที่ดูคลิปนี้จากผมจุ๊น พันล้าน สวัสดีครับ